สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้อง มาย่างออกกำลังกายในสวนป่าธรรมชาติจ้า พอดีระหว่างทางก่อนสิเข้าป่าเห็นนกกระยางจ้าพี่น้องจ้าหวีบ่ค่อยเห็นเด้อจ้านี่ เพิ่นอพยพมาแล้วแต่ฤดูกาลเนาะจ้า มีอยู่โตเดียวปกติสิเป็นคู่จ้า แล้วเพิ่นกะเอิ้นหากันจ้าพี่น้อง มีเสียงเอิ้นหากัน จักหน่อยเพิ่นก็สิบินไปหากันล่ะจ้าหวีว่า บินแล้วจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มายืนฮ้องหาคู่อยู่จ้า แล้วหวีก็ได้ยินมาอีกจากฝั่งหนึ่งฮ้องมาคือกันจ้าพี่น้อง เพิ่นก็หากันเนาะจ้า <laughs> สุดท้ายก็ได้เจอกันก็บินลัดขอบฟ้าแล้วจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วพู้นจ้า พากันไปทางใดบุนี่ จ้าพอเบิ่งนกกระยางเสร็จเรียบร้อยแล้วหวีก็พาพี่น้องเข้าป่าจ้าพี่น้องจ้า มาย่างออกกำลังกายตรงนี้ก็สิเป็นทางเนินสูง ไปยาวไปยาวไปเลยจ้าพี่น้องย่างไกลเติบอยู่จ้าแต่ว่าหวีก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าบางเทื่อมันก็เมื่อยเนาะจ้าแล้วก็มีแต่ภาพเก่าเก่าย่างอยู่ จริงๆแล้วบ่แม่นทางเก่าทางเดิมเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็เวลาใหม่พร้อม แต่ป่าก็คล้ายๆกันหมดอะจ้า <laughs> เป็นตาหลงทางเด้อจ้าแต่ว่าบ่หลงเพราะว่าเพิ่นก็มีปักบอก มีเสา มีสี มีป้ายบอกทางคือจั่งที่เห็นนี่จ้าสีฟ้าฟ้านี่ แล้วก็ระยะยาวไปเลยเพิ่นก็สิติดไว้ตลอดเสาของต้นสนที่ย่างหรือบ่ทางใดก็ช่างจ้าพี่น้องจ๋าที่ไป เพิ่นสิมีป้ายบอกทุกทางทุกที่ที่ไปจ้าพี่น้องสิได้บ่หลงป่าเนาะจ้าหวีก็ย่างวนบ่หลง แต่ว่าถ้าบ่รู้ทางหวีเป็นคนที่มักหาทางใหม่ไปเรื่อยเรื่อยจ้าก็เลยสิเป็นทางไกลบ่ออกย่างออกมาทางเก่าไปเรื่อย แต่สรุปแล้วก็กลับมาทางที่ถูกทางอะจ้าบ่หลงทาง สิไกลแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง แล้วมื้อนี้หวีก็สิพาพี่น้องมาชมธรรมชาติของดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นขึ้นมาเลยดอกสีขาว แล้วก็สิมีดอกสีม่วง สีชมพูให้เราเบิ่งจ้าพี่น้อง แต่ว่าแดดส่องจ้าตอนนี้ก็เลยบ่ค่อยเห็นชัดปานใดแล้วก็มีใบไม้แห้งเต็มอยู่ปิดไว้ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยเห็นชัดปานใด แต่ว่าที่หวีมองด้วยตาเปล่าที่บ่แม่นในวิดีโอเนี่ย สวยสวยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ดอกเพิ่นดอกน้อยๆขาวๆเหลืองชมพูเป็นตาฮักจ้า ช่วงก่อนนี่ตอนเช้ามันจะหุบๆ พอมีแดดออกก็สิบาน นี่ก็เป็นดอกสีม่วงที่ออกมาช่วงฤดูใบไม้ผลิเริ่มแรกก่อนดอกไม้อื่นๆเลยจ้า ดอกไม้ป่า เป็นดอกไม้ที่เพิ่นสงวนไว้ หวีย่างชมแล้วก็บรรยากาศเงียบ เพลินหลายจ้าพี่น้องจ๋า งามหลายเงียบหลายสงบสงบ อยู่ในป่านี่มีแต่เสียงนกกับเสียงหวีย่างเสียงใบไม้จ้าพี่น้อง <laughs> เสียงใบไม้ย่างขวบขับขวบขับอยู่ว่าสิปิดเสียงคือกันล่ะจ้า แต่ว่าก็เลยถ้าปิดเสียงก็บ่ได้ยินเสียงนกหวีก็เลยเปิด บ่ได้เปิดทุก อ่า คลิป บ่ได้เปิดทุกเวลาดอกจ้า ก็อดสาฟังเอาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เสียงใบไม้ก็ถือซะว่าเป็นเสียงของธรรมชาติ ถือซะว่าเป็นเสียงของเพลงจ้าพี่น้อง <laughs> เป็นดนตรีดนตรีหนึ่งเนาะจ้า <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็บ่เข้าป่าก็ไปทะเลจ้า เพราะว่าแถวใกล้ๆบ้านก็มีแค่นี้จ้าพี่น้อง แล้วเข้าเมืองหวีก็บ่ค่อยอยากเข้าเมืองที่บ้านหวีก็เป็นร้านค้าเล็กๆ บ่ได้มีอิหยังพิเศษ ร้านเสื้อผ้า ร้านขายของ ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต นอกจากว่าหวีมีโอกาสไปเมืองใหญ่ๆ แต่ว่าก็ไปบ่อยแล้วก็นี่จ้าสุสาน เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวหวีสิเงียบให้พี่น้องฟังเสียงเด้อจ้าจ้าพี่น้องจ๋า เมื่อกี้ได้ยินเสียงหยังบ่จ้า ถ้าเป็นปกติก็สิตกใจอะจ้า แต่ว่าหวีคิดว่าเออ คือสิเป็นเสียงไม้ลั่นเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าดังมาเป็นระยะระยะแล้วหวีก็มองขึ้นไปเทิงๆเด้อจ้า ก็คิดย้านอยู่ คิดไปคิดมา โอ๊ะ บ่มีหยังดอกก็สิเป็นธรรมชาติของป่าไม้ ก็สิเป็นเสียงไม้เสียงลมไปจั่งซั้นล่ะจ้า ก็คิดแต่ว่าใน ภาพจริงในตอนที่หวีอยู่ตรงนั้นนี่มันบ่แม่นเด้อจ้าหวีว่าหวีมองแล้วมองอีกเพราะว่าบ่มีเสียงลมบ่มีลมบ่มีหยังเลยอะจ้าพี่น้องจ๋าก็เลยย่างหนีออกมาจ้า <laughs> ขนาดว่าบ่ย้าน <laughs> ย่างหนีแต่ว่าหวีหยุดฟังอยู่โดนอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ความที่ว่าอยากรู้อยากเห็นเทิงย้านเทิงอยากรู้ <laughs> เทิงหลอน <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงสายช่วงบ่ายแล้วจ้าพี่น้องจ๋าตอนที่มาตอนแรกนั่นเป็นช่วงสายๆแดดบ่ทันได้มีดอกไม้ก็บ่ทันได้บานพอย่างเข้าป่าไปพอออกมาดอกไม้ก็เริ่มบานเห็นได้ชัดจ้าพี่น้องแต่ก็คือว่านั่นแหละใบไม้มันปิดอยู่ก็เลยบ่ค่อยเห็นหลายปานใดหวีพยายามสิไปส่องใส่ตอนที่ถ่ายมองด้วยตาเปล่าสวยสวยเห็นชัดพอมาเบิ่งในวิดีโอแล้วก็บ่ค่อยชัดปานใดแต่ว่าก็ชมไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเริ่มแรกของดอกเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะจ้าแต่อีกสักพักหนึ่งเราก็สิได้พอเปลี่ยนเดือนไปก็สิได้ชมดอกไม้อีกแบบหนึ่งจ้าพี่น้องก็สิเป็นรุ่นใหญ่อีกจักหน่อยหนึ่งพวกดอกลิลลี่แบบจั่งซี้อะจ้าอยู่ในป่านี่แหละเดี๋ยวหวีค่อยสิพาพี่น้องกลับมาชมอีกจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่าสิบ่เข้ามาทางนี้ดอกจ้า <laughs> มาครั้งแรกบ่รู้ว่ามีสุสานอ่าเปล่าเปลี่ยวอยู่ในป่าแบบนี้จ้าพี่น้อง <laughs> คิดย้านฟ้าวย่างออกเด้อจ้านี่หาทางย่างกลับบ้านแล้วแต่ว่าความที่เพลิดเพลินกับดอกไม้เล็กๆน้อยๆดอกน้อยๆดอกตารักจ้าพี่น้องจ๋าธรรมชาติอยู่รอบตัวเราเองจ้าพี่น้องสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งบ่มีชีวิตทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นมาจ้าพี่น้องเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราถ้าเราช่วยกันรักษาธรรมชาติก็สิเป็นธรรมชาติที่บ่อันตรายจ้าพี่น้องธรรมชาติก็มีหลายอย่างเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นป่าไม้ภูเขาดินน้ำอากาศทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆจ้าพี่น้องจ๋าเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยจ้าจ้าพี่น้องจ๋าชีวิตบางเทื่อก็คือธรรมชาติบางครั้งก็งามบางครั้งก็ต้องผ่านพายุต้องสู้ต่อไปคือกันจ้าอยู่กับธรรมชาติเฮ็ดให้รู้จักความเรียบง่ายของชีวิตชีวิตคือการเติบโตเหมือนต้นไม้ที่ยืนหยัดในทุกฤดูกาลจ้าพี่น้องจ๋าก็คือดอกไม้พวกนี้ล่ะจ้าพอหน้าหนาวก็แห้งไปพักผ่อนไปพอฤดูใบไม้ผลิก็กลับคืนมาจ้าพี่น้องชีวิตของคนเรากับธรรมชาติก็คล้ายๆกันล่ะจ้าหวีว่าเนาะ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว หวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณจากใจจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บ บ่จน บ่ไข้ บ่ป่วย ร่ำๆรวยๆกันทุกคน เฮ็ด YouTube ก็ขอให้ได้ยอดวิวหลักล้าน ปังๆ เฮงๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องไปชมหม้องใดอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่สิได้เบิ่งก่อนไผเนาะจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้หวีในการทำคลิปนำจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องใหม่ หม้องดอกไม้สวยๆในฤดูร้อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้ววิวก็สิสวยงามแจ่มใสกว่านี้จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวีขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า